หลายหน่วยงานในพื้นที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางก็เร่งลงพื้นที่สำรวจผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเบื้องต้นไม่พบความเสียหายครับ หลังจากกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานการเกิดแผ่นดินไหวขนาด สามจุดห้า เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีในพื้นที่ตำบลทุ่งหัว อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่รัศมีจุดเกิดเหตุแผ่นดินไหว รวมไปถึงโบราณสถานในพื้นที่นะครับเบื้องต้นไม่พบความเสียหายครับ จากการตรวจสอบวัดพระเกิดบ้านแม่เลียบตำบลทุ่งหัวซึ่งมีองค์พระธาตุอายุหลายร้อยปีก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เคยได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับทำให้ยอดองค์พระธาตุเอียงแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้รับผลกระทบครับ เบื้องต้นได้กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนออกตรวจสอบอย่างละเอียด หากพบจะได้เร่งให้การช่วยเหลือในทันทีนะครับสำหรับการสั่นไหวในครั้งนี้ถือว่าเพียงแค่รับรู้ถึงการสั่นไหวไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งปลูกสร้างแต่อย่างใดครับ